สวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะมา ปล่อยวัว เด็กๆกันนะครับวันนี้ <coughs> ไม่ ไม่ได้ปล่อย เดือนหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับอยู่ในคอกนะครับ เด็กน้อยครับนี่ นี่ครับ ไม่ได้ออกคอกเดือนหนึ่งนะครับนี่ฝนตกนะครับนี่ วันนี้ว่าจะปล่อยนะครับนี่ ดูแต่ละตัวครับทำหน้าซิกงิกซิกแงกอยู่นะครับนี่ ช่วงนี้ก็ พายุน่าจะเพิ่งออกนะครับนี่ ฟ้าแจ้งเลยครับ เมื่อวานนี้พายุเข้าครับ ครึ้มทำงานนะครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้ วันนี้เราจะมาปล่อยออกจากคอกกันนะครับนี่ วัวน้อยครับนี่แม่เขาก็อยู่นู่นนะครับนี่ นี่ครับ ยืนอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ เพิ่ง ตายไปเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยครับ เป็นไข้นะครับอีกตัวหนึ่งแม่ของ เจ้าปังปังนะครับ ก็ เหลืออยู่ น่าจะเจ็ดตัวนะครับทีนี้เพราะว่า มันตายไปหนึ่งตัวครับ
A few moments later.
นี่ครับเราก็ได้ทำการเปิดคอกออกมาแล้วครับนี่ มีไหมมีไหมปัง ปัง มีไหม ออกมาเร็ว มามา ออกมาออกมา มาเร็ว มาเร็ว ไปไป ไปไป ไปเร็ว ไปไหมเปิดคอกให้เราไป นี่ครับมันมันบ่ยอมออกครับ ไปเร็ว ไป ไปไปไป อีก ไป เตะกูซะเนาะไป เอาไปว้ย ขากระทก มันออกมาตัวหนึ่งนะครับนี่ เอา นี่ครับสองตัวนี้ไม่ยอมออกนะครับนี่ ต้องเจอหัวอาหารล่อนะครับนี่เออ เออเออปีไหม ปีไหม มามา ปัง ปังเหนียว มา มามา เฮ้ยนี่ เอาเขี่ย โบกินหัวอาหาร มาเร็วมาเร็วเอา เอานี่ มาเร็วมาเร็ว มามา นี่ครับไม่ยอมกินนะครับ ได้ออกจากคอกแล้วครับนี่ นี่อายุจะจะขวบหนึ่งแล้วครับมันยังกินนมแม่มันอยู่นะครับนี่ โอ้ยเอา อืมเจ้าปีใหม่นะครับนี่